ในคลิปนี้ครับจะสอนวิธีการทำ Sub Title นะครับ วิธีการทำ Sub Title นะครับ อันนี้จะเป็น เวอร์ชันแบบง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรยากนะครับ อย่างแรกเราก็ไปเอา VO ก่อนนะครับ Import เข้ามา ครับได้ VO แล้ว คราวนี้เราก็ VO ลากเข้ามาที่ตัวงานครับ ต่อมานะครับ นี่ก็จะมีเสียง เดี๋ยวเรา มิวเสียงไว้ก่อน นะครับ เราก็ไปช่วงที่เป็นเสียงคำพูดนะครับ วิดีโอก็ค่อนข้างยาวนะครับ มาที่เสียงคำพูดตั้งแต่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราก็ใช้ ไททูนนะครับง่ายๆนะครับ ย่อตรงนี้ลงมานิดนึง โอเค เลือกไททูนนะครับ แล้วก็กด พิมพ์ไปนะครับ คราวนี้ให้เรา พิมพ์อะไรก็ได้ลงไปก่อนนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ลงไปก่อน เสร็จแล้วไอ้ที่กราฟิก ครับ ไปปรับแต่งครับ ไปปรับแต่งฟอนต์ก่อนที่เราต้องการนะครับ เอาให้ชัวร์ก่อนว่าเราจะเอาฟอนต์อะไรนะครับ สมมติว่าจะเอาฟอนต์นี้และ ขนาดเท่านี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ เอาไว้กึ่งกลางครับ ไว้กึ่งกลาง จะมีเงาหรือเปล่านะครับ อาจจะทำสโตรกสีขาว สโตรกสีดำ ทำสโตรกสีดำ ทำเพื่ออะไร เพราะว่าตรงนี้มันสีดำอยู่แล้ว นะครับ จริงๆไม่ต้องทำสโตรกก็ได้นะครับ เพราะว่า สีดำก็ชัดอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นมันจะอยู่ตรง เอาตัวหนังสือไปอยู่ ระดับเดียวกับภาพเนี่ย อาจจะต้องทำสโตรกนะครับ เพราะว่ามันมองไม่ชัด โอเคครับ ก็เอาไว้ตรงกลาง พอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลาก ต่อไปที่ Assembly ก่อน ก็เดี๋ยวนะครับ ไปที่กราฟิกก่อน เลือก Edit ครับ ไปที่ตัวอักษรอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเลือกตรงนี้นะครับ ตรง text นะครับ เลือกเป็น align text ก็คือตรงกลาง นะครับ แล้วก็ปรับเลือกให้เป็นตรงกลางอีกทีหนึ่งนะครับ กด align text ทีหนึ่งแล้วก็เลือก horizontal center อีกทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงกลางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ต้องลาก นะครับ ลากวิดีโอเนี่ย ไปจุดที่เราต้องการ จะพิมพ์ซับไตเติลนะครับ ยาวไปเลย จนสุดวิดีโอครับ พูดง่ายๆ เพราะเราต้องทำซับไตเติลตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ คราวนี้ เราก็เริ่มทำแล้ว คราวนี้เอาเสียงออก ลองฟังครับ
นี้เราอยู่กันที่บ้าน
ครับ คราวนี้เรา ก็เลื่อนครับ แล้วก็ฟัง
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพค่ะ
มันอยู่ที่ตรงนี้ ก็พิมพ์ไปเลยครับ วันนี้ เราอยู่ที่บ้านเพ พอเราเสร็จจากตรงนี้ หนึ่งอันแล้ว เราก็กด Ctrl K ครับ เพื่อตัด นะครับ
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพค่ะ อยู่ที่ตลาดร้อยเสาค่ะ
คราวนี้ก็มาพิมพ์ต่อนะครับ อยู่ที่ ตลาด ร้อยเสา แล้วก็กด Ctrl K ครับ เห็นไหมมันก็จะตัดคำไปเรื่อยๆ
นี้เราอยู่กันที่บ้านเพค่ะ อยู่ที่ตลาดร้อยเสาค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์กันในหัวข้อ
นี่ครับ ก็เสร็จแล้ววิธีทำซับไตเติลนะครับ แบบ รวดเร็วทันใจนะครับ แต่ก็ต้องเสียเวลาฟังอยู่ดีครับ